ครับ ผมจะรีบจัดการให้เร็วที่สุดเลยครับครับ สวัสดีครับ
ไปจ้าไปจ้าเชิญจ้าเชิญจ้า สวัสดีครับป๊าน้องเกรซครับผม
สวัสดีค่ะป๊า
ไอ้เจด
ครับผม
ป้ามีเรื่องจะคุยด้วย
แล้วน้องแก๊สอะป๊า
ให้กลับไปก่อน
โอ้ย ประชำ
ครับลูกพี่
ไปส่งน้องเกรซ
โอ้ ได้ครับลูกพี่ ได้เดี๋ยวพี่ไปส่งเองน้อง
ไอ้ชำ
ครับนี่อะไรฮะ โอ้ย สนจริงๆโทษครับลูกพี่
แล้ว สนจริงๆมือเนี่ยมือนี่ระวัง
โทษครับ
บ๊ายบายจ้า
บายค่ะ
ลูกพี่แค่นี้ก็ทำเป็นห่วง
รีบไปเลยไป
ครับโอ้โหและโบ๊ะด้วยลูกพี่เอ้ย
ครับผม
นายทุนน่ะเขาอยากจะสร้างห้างบนที่ดินของเราที่ติดกับไอ้อมร นี่ถ้าเกิดไอ้อมรมันไหวตัวทันเนี่ยและประกาศไม่ขายที่ นายทุนคนนี้ก็เพ่นไปจากเรา เงินก็ศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ย แกจะต้องหาทางจับตัวลูกสาวไอ้อมรมาให้ได้ ช้าไม่ได้แล้ว ได้ยินไหม
ลูกสาวคนโตของไอ้อมร โอ้โหป๊า หน้ามันแบบ ปลาดุกกับป๊า คือผมว่าจับตัวมันไปเรียกค่าไถ่แล้วให้ไอ้อมรเนี่ยเอาโฉนดที่ดินไปไถ่ตัวมาดีไหมป๊า
โอ้โหไอ้โง่ คิดได้ไง ถ้าทำแบบนั้นตำรวจก็มาจับปลาเรือดิไปเลยไป หาวิธีจีบลูกสาวคนโตไอ้อมรมาให้ได้ ช้าไม่ได้แล้ว
โอ้แต่ป๊าหน้าตาแบบ
ไม่ต้องพูดแล้วไป
หน้า ปลาดุกมากแบบโอ้โห อุบาทด้วยอ่ะ
อุ๊ยไม่ได้หรอกก็ผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้ว แม่ไม่เอาแล้วนะให้ลูกแม่เนี่ยไปแย่งชิงผู้ชายกับใครเนี่ย ลูกแม่แม่เลี้ยงเองได้
โถแม่เชื่อใสดิผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ใช่แฟนเขาหรอกเพราะดูท่าทางนะผู้ชายคนนั้นน่ะเขาออกจะเซ็งๆได้ซ้ำอ่ะเนอะ แต่ใส่ว่าเขาคงจะเป็นคนดีแหละเลยไม่อยากทำอะไรเป็นการฉีกหน้า แม่จ๋า แม่ไม่อยากเห็นพี่มุ้ยมีความสุขมั้งหรอจ๊ะ
เอาอยากสิ
งั้นแม่ก็ต้องช่วยใส่กับพี่ลั่นนะเราสามคนน่ะต้องช่วยกัน
อุ๊ยแล้ว แม่จะต้องทำยังไงอะ
โอ้สุดยอด โอ้โห โหจะมาก็ไม่ยอมบอกกันซะหน่อยลูกพี่
ไม่ผูกตัวติดกันไปเลยเล่า
โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
โหพ่อนะพ่อ จะให้จีบใครไม่จีบ จีบที่เพิ่งใส่แว่นนาเตอร์เนี่ยนะ
โอ้โหไวอย่างกับหลอดไปแล้ว
เฮ้ย ลั่นเล่นอะไรเนี่ยพี่ตกใจหมดเลย เฮ้ย
ไม่ได้เล่น แต่เอาจริงเลยล่ะ
เอาแว่นไปทำไมลั่นเฮ้ย อะไรเนี่ยลั่นเฮ้ย โอ้ยลั่นเอาแว่นพี่คืนมานี่ทำอะไรเนี่ยฮะเล่นอะไรเนี่ยลั่น
ไปนั่นเลย
เฮ้ย นี่ทำอะไรกันนะแม่นี่เอ้ยทำอะไรอะเอ้ยเอาผ้ามาคลุมพี่ทำไมเนี่ยสายลั่นเล่นอะไรเนี่ยบอกว่าไม่เล่นยังไงแล้วพี่ไม่เล่นอะไรเนี่ยฮะ
ไม่ว่าใครจะมอง ว่าเธอนั้นเป็นอย่างไร ไม่ว่าใครจะบอกว่าเธอกับฉันนั้นต่างกันแค่ไหน เพียงแค่เราสองคนต่างรู้กันในหัวใจไม่ว่าใครจะคิดยังไง ก็ไม่แคร์ ไม่ว่าใครจะเตือนว่าฉันไม่ควรคู่กับเธอ แต่ฉันก็ยังคงเดิมอยู่เสมอและตลอดไป เพียงแค่เราสองคนต่างรู้กันในหัวใจไม่ว่าใครจะคิดยังไง ก็ไม่เคยเลยที่จะแค่ฉันนั้นแค่เธอคนเดียว
ว่าแกคิดยังไง
และฉันใส่ใจแค่เธอคนเดียว
ว่าแกคิดยังไง
จะใครกี่หมื่นร้อยพันไม่ทำให้ฉันหวั่นไหวสักนิดเดียวเธอแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะรักรักรักแค่เพียงเธอเป็นเธอที่ฉันคุ้นเคยก็พอแล้ว ไม่ต้องเติมต้องเปลี่ยนจะเป็นของเธอก็ดีแล้ว
ไม่แม่ว่าสีเนี้ยสวยแล้วเนี่ยเห็นไหมสวยด้วย
เพียงแค่เราสองคน ต่าง
อันนั้นมันเรียบไป
แล้วก็
ไม่
สวยหวานเลย
ต้องลายดอกสิแม่
โอ้โห
นี่ใส
อ้าว
มัน
ไม้ตายมันไม่อ้าวมุ้ยมุ้ยไปแล้วไปจับพี่มุ้ยมาเร็วๆ
กลับมานี่เลย
มานี่เลยฝามุ้ย
จะหนีไปไหนมา
ตลอด
และฉันใส่ใจแค่เธอคนเดียว ไม่ว่าแค่คิดยังไงจะใครกี่หมื่นร้อยพันทำให้ฉันหวั่นไหวสักนิดเดียวเธอแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะรัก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  ไม่ว่าแค่คิดยังไง ฉันใส่ใจเธอคนเดียว ไม่ว่าแค่คิดยังไง ฉันนั้นแค่เธอคนเดียว ไม่ว่าแค่คิดยังไง ฉันใส่ใจแค่เธอคนเดียวไม่ว่าแค่คิดยังไงจะใครกี่หมื่นร้อยพันทำให้ฉันหวั่นไหวสักนิดเดียวเธอแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะรัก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 เพียงเธอแค่เพียงเธอ
กระจกมาแล้วครับ
มานี่เลยพี่มุ้ย ไปดูกระจก ระวังระวัง สวยอ่ะ
มุ้ย มุ้ยน่ารักมากเลยลูก
แหลมเลยพี่
ไม่ต้องแต่เลยพี่มุ้ย อย่างเงี้ยดีแล้ว ความจริงพี่มุ้ยก็เป็นคนสวยนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ห้ามพี่มุ้ยกลับไปทำตัวเพิงอีก
ใช่พี่มุ้ย อย่างที่โบราณว่าไว้ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง แต่ถ้าจะให้งามแฉ่ง ต้องศัลยกรรม
อุ้ย ไม่เอาหรอก พี่ไม่ศัลยกรรมนะพี่กลัว
โอ้ยคนอย่างพี่มุ้ยไม่ต้องศัลยกรรมหรอกครับ เพราะว่าความจริงแล้วพี่มุ้ยเนี่ยเป็นคนสวยอยู่แล้ว
ใช่ แล้วคราวนี้นะ ถ้าคุณชาคริตเขาไม่หันมามองพี่อ่ะเขาก็ตาบอดแล้ว
เพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการของโรงแรมเราบ่อยๆ ไม่รู้สึกว่ามีแต่เมนูเดิมๆจนน่าเบื่อ ผมคิดว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนเมนูอาหารบุฟเฟ่ของโรงแรมเราบ้างนะครับ ใครมีความเห็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีนะคะ เพราะโรงแรมเรามีลูกค้าเก่าเยอะ คงจะเริ่มเบื่อกับเมนูเดิมๆของเราแล้วอะค่ะ ปรับเปลี่ยนเมนูบ้างก็ดีนะคะ
แล้วคุณชาคริตคิดว่าจะเอาอาหารประเภทไหนจัดเข้าเมนูใหม่ครับ
ผมว่าบะหมี่ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวก็น่าสนใจดีนะครับ อาจจะดูเป็นเมนูธรรมดาแต่ว่าเป็นอาหารที่ทุกคนทานได้ครับ
แหม พอคุณชาคิดพูดขึ้นมาก็ชักอยากจะกินขึ้นมาเลยอะค่ะ
สวยแล้วเนี่ยสวยมากเลยอะ
อะไรบ้าง
อ่ะสาย เพื่อนมาหาแล้วลูก
ไหนแล้ว
อะไร หัวเราะอะไร เฮ้ย มุ้ย
คุณมากินบะหมี่เหรอ
อ๋อ ครับ
ร้านเนี้ยเขาปิดวันจันทร์ เปิดอังคารถึงอาทิตย์ ถ้าคุณอยากกินเนี่ยพรุ่งนี้คุณค่อยมาใหม่แล้วกัน
ขอบคุณมากครับ
อะไร อะไรพ่อ
มุ้ยมันเป็นอะไรไปหรือเปล่า พ่อ ดูมันแปลกๆไปอะ
แปลกแปลกแปลกยังไงคะ
ก็มันดูสวยขึ้นน่ะ
มุ้ยสวยแล้วไม่ดีเหรอจ๊ะ
ก็ คือร้อยวันพันปีเนี่ย พ่อไม่เคยเห็นมุ้ยมันแต่งหน้าแต่งตัว แล้วอยู่ๆลุกขึ้นมาทำสวยแบบนี้ พ่อกลัว
พ่อกลัวอะไรจ๊ะ
กลัวผีจะเข้ามัน
โธ่พ่อผีที่ไหนจะมาเข้ามุ้ย ลูกเราเนี่ยเป็นผู้หญิงนะยังไงก็ต้องอยากรักสวยรักงามกันบ้าง พ่อเนี่ยมีลูกสาวสวยเนี่ย พ่อน่าจะภูมิใจนะ
<laughs>
คราวนี้แหละพี่มุ้ยก็แจ่มละถ้าคุณชาคริตเขาไม่หันมามองพี่บ้างนะก็ให้มันรู้ไป
ความจริงพี่ก็ไม่ได้อยากให้เขามาชอบพี่สนใจพี่ว่ารูปร่างหน้าตาหรอกนะใส
ลั่นรู้ครับพี่มุ้ย ว่าคนเราอะนะถ้าจะคบกันมันต้องคบกันที่ใจ ต่อให้เรามาแต่งเติมแค่ไหนถ้าหัวใจมันไม่สวยยังไงมันก็คบกันไม่ยืด แต่ว่าลั่นกับเจ้าใสอะนะก็ไม่ได้ทำให้พี่มุ้ยอะกลายเป็นสาวพลาสติกซะหน่อย พวกเราก็แค่ทำให้พี่มุ้ยอะดูสดใสร่าเริงขึ้นก็แค่นั้นเอง
ใช่
ฉันนั้นแค่เธอคนเดียว
คิดยังไง
และฉัน